สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะคะน้องแทมมี่ก็จะมาอ่าน คำกรสอนอ่านมาตรา กก กก อ่านเสียงดีๆนะคะกรกกรกกรกไม่ต้องหันลิ้นนะคะแต่น้องแทมมี่หันแผงเฉยๆ อ๋อมีมีคนไอด้วยนะคะ มีคนแอบ มีคนแอบอยู่หลังกล้องนะคะก็คือพี่ทิมนะคะ ที่เป็นคนถ่ายให้เรานะคะ นกเริ่มเลยนะคะ นกมีปีก แลมี ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ลิ้นพันค่ะ นกมีปากแลมีปีก ผ่าไม้ซีกให้แตกหัก ไป ปะพวกที่รักได้รู้จักทักเรียกแขก เด็กๆดูกระจกอย่าให้ตกมักจะแตกปลูกเผือกผักผักหญ้า ผักหญ้าแพรก หญ้าคาแพ หญ้าคาแฝกอย่าให้รกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง teera47 Channel คลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆให้ดูนะ ถ้าคุณ ติดตามช่อง teera47 Channel คลิปผมจะมีคลิปอื่นๆให้คุณ ดูอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามช่อง teera47 กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะถ้าพี่ทับทิม มีคลิปอื่นๆให้ดูเดี๋ยวจะบอกนะ นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบายบายฝากติดตามช่อง teera47 ด้วยนะคะซ้ำค่ะซ้ำค่ะฝากติดตามช่อง teera47 ด้วยนะคะ See you bye.